เรามีเป็น preview ตัว GPSC นะครับ ซึ่งเราคิดว่ากำไรเนี่ยน่าออกน่าจะออกมาดีเลยนะครับ เพราะว่า Net Profit เนี่ยเรามองที่ สองพัน ล้านก็จะบวกขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ
อืม
ความจริงแล้วเนี่ย Core Operation ถ้าเราเทียบกับ คิว หนึ่ง จริงๆเนี่ย ไม่ได้ต่างมากในแง่ของ Operation นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเงินบาทมันแข็งขึ้นมา มันจะมี เอฟ เฟกต์ gain เข้ามา สอง ก้อนนะครับ ก้อนแรกก็คือ เอ่อ ตัวหนี้ของ GPSC ที่อยู่ในรูป ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อีกก้อนหนึ่งเนี่ยมันจะฝังอยู่ใน Share of Profit นะครับ ที่มันจะทำให้ คือเขามี Wind Farm อยู่ที่ไต้หวันนะครับ แล้วมันก็มีหนี้อยู่ใน ยู เอส ดอลลาร์เหมือนกัน แล้วพอเงินไต้หวันเนี่ยแข็งค่าเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ประมาณสักเกือบๆสี่บาท อ่า ใน quarter ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีตรงนี้เข้ามาอีกก้อนหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยก็คือตัวไซยบุรีนะครับ ที่ เอ่อ ปีนี้ก็ถือว่าน้ำกลับมาปกติแล้วกัน คือน้ำ เอ่อ ไหลดีนะครับ ใน คิว สอง ก็เลยทำให้กำไรเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อเทียบกับ เอ่อ ไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วที่น้ำมาช้านะครับ แล้วก็เทียบกับไตรมาสหนึ่งที่ไม่ใช่หน้าน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยด้วย ส่วน Operation ของโรงแก๊สเนี่ยก็ผมคิดว่าทรงๆนะครับ เพราะว่า ตัว โรงไฟฟ้า ไอ พี พี ก็ คิว สอง อ่า ตัว Gecko วัน อันนี้เป็นโรงถ่านนะครับ ก็ไม่มี shutdown เมื่อเทียบกับ คิว หนึ่ง ที่มี shutdown ประมาณสักเดือนหนึ่ง ส่วนโรงแก๊สตัว เอส พี พี เนี่ยก็ Margin คิดว่าใกล้ๆเดิมนะครับ อาจจะลดลงนิดหน่อยเพราะว่าค่าไฟลง แต่ว่าพวกราคาพลังงานแบบทางแก๊สแล้วก็ถ่านหินก็ปรับตัวลดลงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าต่าง ส่วน คิว สาม เนี่ยก็คิดว่ากำไรน่าจะยังอยู่ในระดับสูงนะครับ คิดว่าคงยังเห็นแบบ สองพัน สองพัน กว่าล้านอยู่ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า อ่า คิว สาม ตัวไซยบุรีเนี่ยกำไรน่าจะดีขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าน้ำแบบ High Season นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมี Book Gain เข้ามาก้อนหนึ่งประมาณสัก แปดร้อย ล้านจากการขายเงินลงทุนบางส่วนในตัว Avaada นะครับ ที่เป็น โซลาร์ฟาร์มในอินเดียที่เขาไป เอ่อ ร่วมทุนนะครับ ตอนนี้ก็ถือหุ้นอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าโดย Operation แล้วเนี่ยกำไรมันน่าจะยังดีใน คิว สอง แล้วก็ คิว สาม นะครับ อยู่ในระดับที่สูงเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเนี่ยเป็น Catalyst ต่อราคาหุ้นได้ แล้วก็ Maintain Outperform Rating สำหรับตัว GPSC ที่ Target Price สี่สิบเอ็ดจุดห้า บาทเหมือนเดิมครับผม
ครับ ทันพี่ถามนิดนึงคือทันให้น้ำหนักยังไงคือตอนนี้โอ้โหเริ่มเห็น flow กลับเข้ากลุ่มโรงไฟฟ้าเยอะเนาะ GPSC อ่าบริกิมเขาอาจจะเป็นแต่เฉพาะตัวนะครับ GPSC Gulf อะไรเงี้ยคือบาทไหมดอกเบี้ยไหม bond yield ไหมหรือว่าจริงๆคือเฮ้ยกำไรมันออกมาดีจริง
คือ กำไรจริงๆผมคิดว่าโอเค นะครับแต่ตอนนี้มีปัจจัยหนุนหนึ่งคือเงินบาทแข็งซึ่งแต่ละตัวมันน่าจะ book gain พวก เอฟ เอ็กซ์ gain เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับคือเป็นตัวช่วยแล้วกันบางทีคนอาจจะดูบางทีคนอาจจะไม่ดูแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้ว bottom line มันสวยมันก็โอเคนะครับ สองคือว่าตอนนี้ก็มีเรื่องลดดอกเบี้ยด้วยนะครับซึ่งถ้าเทรนด์ดอกเบี้ยเป็นขาลงนะครับ เราก็มองว่าพวกโรงไฟฟ้าก็น่าจะได้ประโยชน์เพราะว่าโรงโรงไฟฟ้ามันเป็น long term เนาะแล้วถ้าดอกเบี้ยมันลงพวก discount rate อะไรพวกนี้มันก็จะลงนะครับแล้วก็มันก็จะ save พวกดอกเบี้ยจ่ายได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วย สามก็คือก่อนหน้านี้มันลงมาเยอะนะครับทั้งลงมาเรื่องการเมืองทั้งลงมาเรื่อง tariff ซึ่งความจริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวเท่าไร นะครับตอนนี้ก็เลยคิดว่าพอตลาดเริ่มกลับมาเนี่ยคนก็เริ่มกลับมาเอาโรงโรงไฟฟ้ามากขึ้นครับ
อืมโอเคทันครับมองไปข้างหน้าจริงๆก็ต้องบอกว่านอกเหนือจาก ซี เค พี ที่ถือเขื่อนไซยบุรีสูงสุดอะ GPSC เองอะก็จะได้ประโยชน์ด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย คิว สอง ที่ว่าดีแล้ว คิว สาม จะดีต่อพี่เข้าใจถูกไหม
ใช่ครับ คือ GPSC ถืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอน คิว หนึ่ง เนี่ยไม่ได้มีกำไรจากตัวไซยบุรีเพราะว่ามันเป็นหน้า low นะครับ คิว สอง เนี่ยคิดว่ากำไรน่าจะขึ้นมา แชร์เข้ามานะครับตามสัดส่วนที่ถือประมาณสักร้อยหนึ่งนะครับแล้ว คิว สาม น่าจะเข้ามาประมาณ สองสามร้อย อะไรเงี้ยครับ
อืมโอเคครับ
ก็จะเข้ามาช่วย
โอเคส่วนเรื่องค่าไฟเราต้องกังวลอีกไหมเพราะเห็นจริงๆ สามจุดเก้า สามจุดเก้าเก้า แบบมันดูก็ยังดูเป็นตัวเลขที่ยังโอเคสำหรับ margin ของกลุ่มโรงไฟฟ้าอยู่ไหมครับท่าน
คือความจริงมันต้องดูสัมพันธ์กับราคาแก๊สนะครับคือ
อืม
คือความจริงมันไม่ได้เกี่ยวว่าค่าไฟเท่าไร นะครับคือถ้าค่าไฟ เท่านี้แล้วราคาแก๊สมัน make sense มันก็โอเคนะครับแต่ผมคิดว่า ช่วงนี้สังเกตไม่ค่อยมีใครบ่นเรื่องค่าไฟเท่าไรแล้ว ใช่ไหมเมื่อเทียบกับสมมุติแบบ
อืม
ช่วงปีถึงสองปีที่ผ่านมาที่แบบค่าไฟแพงๆตอนนี้ก็เริ่มจะเงียบไปแล้วนะครับสาเหตุก็คือว่าคือผมคิดว่า target ของทางภาครัฐอะก็คือกดให้ต่ำกว่าสี่บาทนั่นแหละ แล้วปัจจุบันมันอยู่ สามจุดเก้าเก้า แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าจะกดไปมากกว่านี้ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะคนก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรมากขนาดนั้นแล้วตอนนี้ก็ไปเรื่องอื่นเสียแล้วนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรียกว่าไงครับความเสี่ยงจาก พวกนโยบายหรือว่าอ่า policy อะไรพวกเนี้ยคิดว่าอาจจะน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้น impact มาที่พวกโรงแก๊สอย่าง GPSC กับ บี กริม ผมคิดว่ามันก็น่าจะน้อยลงแล้วก็ราคาพลังงานณปัจจุบันก็ดูจะเป็น ขาลงแล้วกันนะครับทั้งราคาแก๊สก็มีการปรับตัวลงอย่าง คิว สอง นี่ก็ลงมาประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อแล้วก็ถ่านหินก็ลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้นทุนมันยังเป็น trend ขาลงอย่างเงี้ยต่อให้อ่าค่าไฟมีการ ปรับตัวลงอะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันก็ มา margin มันก็อย่างน้อยควรจะยืนได้ครับ
อืมโอเคได้เลยครับทันวันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ